สวัสดีครับ ผมยุธที่ดินโคราชครับ จากช่อง YouTube ยุธที่ดินโคราช Channel นะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ที่บ้าน หัวสระครับ ตำบลโคกสูง อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ผมอยู่ที่ถนนเส้นเชื่อมระหว่าง ตำบลโคกสูงครับ ไปอำเภอขามทะเลสอครับ วันนี้ผมก็มีที่ดิน แปลงเล็กๆนะครับ แปลงกำลังเหมาะเลยนะครับ เนื้อที่ ห้าร้อยสามสิบห้า ตารางวานะครับ พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ สองล้านเก้าแสนบาทครับ ฟรีค่าโอนครับ แปลงนี้นะครับ เมื่อก่อนตั้งไว้ สามล้านห้าครับ ตอนนี้อยากขายนะครับ ที่ดินเราลงจากเส้นโคกสูงขามทะเลสอไปเพียงแค่ เจ็ดสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูที่จริงๆกันครับ ว่าสวยงามขนาดไหน เข้ามาเพียงนิดเดียวก็มาถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ ที่ดินของเรา ด้านหน้าครับจะมี รั้วนะครับ จะมีรั้วและประตูเหล็กด้านหน้าครับ สังเกตนะครับที่เดินเข้ามาก็จะมีเพื่อนบ้านครับ หลังใหญ่ๆน่าอยู่ทั้งนั้นครับ เงียบสงบครับ เข้ามาด้านในนะครับ จะเห็นเป็นลานโล่งนะครับ ตอนนี้เราปรับเกลี่ยดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์ริ่งเพื่อรอการขายนะครับ สวยงามมากครับ ที่ดินออกค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมเลยนะครับผม ภายในตอนนี้โล่ง เรียบ น่าอยู่มากครับ จะปลูกบ้านหรือจะทำเป็นโรงงานหรือจะ พัฒนาเป็นอสังหาแบ่งล็อกขายได้สบายครับผม อยู่ในชุมชนครับ ที่ดินของเราก็จะอยู่ใกล้กับตลาดโคกสูงครับ ห่างตลาดโคกสูงการเดินทางก็เพียงแค่นิดเดียวครับ ประมาณ ไม่ถึง สิบ นาทีครับ ก็ถึงตลาดโคกสูงแล้วครับ ในตลาดโคกสูงก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม มีร้านสะดวกซื้อ อาหารการกินเยอะแยะครับ ทั้งของสดและของแห้งนะครับ แล้วจะมีสินค้าค้าส่งร้าน โชห่วยเยอะแยะครับ ซึ่งออกจากที่ดินของเราไปเพียงนิดเดียวเท่านั้นครับ ตำบลโคกสูงเป็นตำบลใหญ่ครับ มีโรงเรียนประจำตำบลนะครับ โรงเรียนมัธยม มีศาลเยาวชนและครอบครัว มีตลาดถึงสามแห่งครับ สะดวกสบายครับ ที่ดิน ห้าร้อยสามสิบห้า ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลังครับ ราคา สองล้านเก้าแสนบาทครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมยุธที่ดินโคราชครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า นะครับผม พิกัดที่ดินของเรานะครับ อยู่บ้านหัวสระครับ ตำบลโคกสูง อำเภอเมืองนครราชสีมาครับ ที่ดินของเราห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาก็อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากชมวิดีโอของเราแล้ว สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ยุธที่ดินโคราช เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า ครับ พิกัดที่ดินนะครับ บ้านหัวสระครับ ตำบลโคกสูง อำเภอเมืองนครราชสีมาครับ ที่ดิน ห้าร้อยสามสิบห้า ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ขายเพียง สองล้านเก้าแสนบาท ฟรีค่าโอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยุธที่ดินโคราชนะครับ สวัสดีครับ